Objective Domain ต่อมานะคะคือ Manage Tables and Table Data การจัดการตารางและข้อมูลในตาราง มาดูกันว่ามีอะไรที่เราต้องรู้บ้างค่ะ หัวข้อแรกนะคะ Create and Format Tables การสร้างตารางและการปรับแต่งตารางค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ ที่จะเปลี่ยนจากช่วงเซลล์ธรรมดาของเราให้เป็นตารางนะคะ ก็คือการเลือกข้อมูลทั้งหมดที่ต้องการเปลี่ยนเป็นตารางค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการจะเลือกรูปแบบของตารางว่าอยากได้สีแบบไหน ให้เราไปที่ Home tab นะคะ ต่อมาไปคำสั่งที่ชื่อว่า Format as Table แล้วทำการเลือกรูปแบบตารางที่เราอยากได้ได้เลยค่ะ จะมี Dialog Box ขึ้นมาถามนะคะว่าตารางของเรามีหัวตารางหรือเปล่า ถ้าตารางของเรามีหัวตารางนะคะ ให้ทำการติ๊กตรงนี้นะคะว่า my table has headers หลังจากนั้นกดโอเคค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตารางออกมาแล้วค่ะ แต่ถ้ารูปแบบตารางของเราไม่ถูกใจหลังจากที่เราได้ทำการสร้างไปแล้วนะคะ เรายังสามารถทำการเปลี่ยนได้อยู่ค่ะ โดยทำการกดไปที่ตารางของเรานะคะ แล้วจะมีแท็บใหม่ขึ้นมาค่ะ ที่ชื่อว่า Table Design ให้เราทำการกดเข้าไปใน Table Design นะคะ แล้วกดเข้าไปในตรงกลุ่มของ Table Styles ค่ะ แล้วทำการเปลี่ยนรูปแบบของตารางได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำการเปลี่ยนรูปแบบของตารางของเราได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ช่วงเซลล์ของเราเนี่ยเป็นตารางอีกแล้ว จะทำยังไงดีล่ะ ง่ายมากเลยค่ะ แค่คลิกไปที่ที่ใดที่หนึ่งของตารางของเรานะคะ หลังจากนั้นให้ไปที่ Table Design tab ค่ะ แล้วมองหาคำสั่งที่ชื่อว่า Convert to Range จะขึ้น Dialog Box แบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้ทำการกด Yes ค่ะ ตอนนี้ตารางของเราก็จะเปลี่ยนเป็นแค่ช่วงเซลล์ธรรมดาแล้วค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ Modify Tables การปรับแต่งและเปลี่ยนตารางค่ะ เราสามารถทำการเอาแถวในตารางออกได้เวลาที่เราไม่ต้องการแล้วนะคะ แต่ว่าเซลล์ข้างนอกแบบนี้เนี่ยจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะคะ เวลาที่เราลบแถวในตารางออก เราแค่ทำการคลิกขวาที่จะ delete นะคะ เราอยากจะ delete คนที่ชื่อว่า Jenny เราเลือกแถวนี้ค่ะ ทำการคลิกขวาแล้วไปที่คำสั่ง delete จากนั้นให้เลือก table rows นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะลบแถวในตารางออกแล้ว โดยที่ไม่ได้ผลกระทบกับเซลล์ข้างๆนะคะ ส่วนการเพิ่มแถวในตารางก็ทำคล้ายๆกันเลยค่ะ คือการคลิกขวานะคะ แล้วเลือกคำสั่ง insert และเลือกว่า table rows above ค่ะ ส่วนในส่วนของคอลัมน์นะคะ ก็ให้เลือกเป็นคอลัมน์เลยค่ะ Insert table columns to the left หรือว่าจะเป็น delete table columns ก็ได้ค่ะ อีกหนึ่งยอดฮิตรูปแบบของตารางนะคะ ก็คือ banded rows นั่นเอง คือการที่จะมีเหมือนไฮไลท์แบบนี้นะคะ เป็นแถวเว้นแถวในตาราง เราเนี่ยไม่ต้องมาทำการเสียเวลาทำเองนะคะ เพราะว่าเราสามารถใช้คำสั่งง่ายๆได้เลย นั่นก็คือ banded rows ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่ Table Design tab ค่ะ แล้วมาตรงกลุ่มของ Table Style Options นะคะ จะเห็นคำว่า banded rows อยู่ ถ้าเราไม่ต้องการ banded rows นะคะ เราสามารถเอาเครื่องหมายติ๊กตรงนี้ออกได้ค่ะ หรือว่าถ้าเราต้องการให้กลับมาก็สามารถติ๊กกลับเข้าไปแบบนี้ได้ค่ะ อีกฟีเจอร์หนึ่งของตารางนะคะ ก็คือ total rows มีเอาไว้สรุปที่จะอยู่แถวสุดท้ายของตารางนะคะ เราสามารถเอาไว้สรุปได้ว่ามีทั้งหมดกี่แถวในตาราง หรือค่ารวมทั้งหมดในคอลัมน์นั้นๆ เป็นเท่าไหร่ วิธีการเพิ่ม total rows นะคะ คือคลิกไปที่ตารางค่ะ หลังจากนั้นให้ไปที่ Table Design tab ตรงกลุ่มของ Table Style Options นะคะ ให้มีคำสั่งตรงนี้ว่า total rows นะคะ ให้เรากดติ๊กลงไป ก็จะได้ total rows ออกมาแล้วค่ะ ถ้าเราต้องการจะเอา total row ออกก็สามารถเอาเครื่องหมายติ๊กตรงนี้ออกได้เลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังเลือกได้ว่าตรงนี้นะคะอยากให้เป็น sum min max average หรือ count ได้ค่ะ หัวข้อถัดมานะคะ filter and sort table data การกรองและเรียงลำดับข้อมูลในตารางค่ะ โดยปกติแล้วเวลาที่เราทำการสร้างตารางแบบนี้นะคะ จะมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมอยู่ข้างบน นั่นก็คือตัวกรองนั่นเองค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าอยากจะแสดงข้อมูลไหนบ้างในตารางนะคะ แต่ในบางกรณีแบบนี้ เครื่องหมายสามเหลี่ยมอาจจะหายไปนะคะ เราสามารถเอามันกลับมาได้ค่ะ โดยการคลิกไปที่ตารางนะคะ หลังจากนั้นให้ไปที่ Table Design tab ตรงของ Table Style Options นะคะ ให้ไปติ๊กเครื่องหมายถูกตรง Filter Button ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เครื่องหมายการกรองของเราก็จะกลับมาแล้วค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ชื่อพนักงานเจนกับเคลลี่เท่านั้น ให้เราทำการกดไปที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นให้เอาเครื่องหมายติ๊กตรง select all ออกค่ะ แล้วไปเลือกเครื่องหมายติ๊กแค่ตรงหน้าเจนกับเคลลี่ค่ะ และกดโอเค เพียงเท่านี้นะคะ ตารางของเราก็จะแสดงชื่อแค่เจนกับเคลลี่แล้วค่ะ การเรียงลำดับข้อมูลก็สามารถทำได้ใน Filter Button เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะมีข้อจำกัดนั่นก็คือเราสามารถเรียงลำดับข้อมูลได้แค่ทีละคอลัมน์ค่ะ ถ้าเราอยากเรียงลำดับข้อมูลหลาย ๆ คอลัมน์ในเวลาเดียวกัน เราต้องไปใช้คำสั่งที่มีชื่อว่า sort ที่อยู่ใน Data tab ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ไปที่ Data tab ค่ะ แล้วทำการเลือกคำสั่ง sort จะมีหน้าต่าง sort ขึ้นมานะคะ เพียงเท่านี้ค่ะเราก็สามารถที่จะเลือกได้แล้วว่าเราจะเรียงลำดับข้อมูลแบบไหนในคอลัมน์ไหนก่อนและหลังค่ะ อย่างเช่น เราอยากเรียงลำดับข้อมูลจากมากไปน้อยในคอลัมน์ของ salary นะคะ แล้วค่อยไปเรียงลำดับจากน้อยไปมากในคอลัมน์ของ age ค่ะ เรามาลองทำกันดูดีกว่าค่ะ sort by นะคะ ให้เลือกเป็น salary order ให้เลือกจากมากไปน้อยก็คือ largest to smallest นะคะ ให้กดคลิก add level เพื่อที่จะเพิ่มลำดับต่อไปค่ะ ให้ทำการเลือกเป็น age นะคะ แล้วลำดับการก็คือจะเป็นจากน้อยไปมากหรือว่า smallest to largest นั่นเองค่ะ คลิกโอเค เพียงเท่านี้นะคะ Excel ก็จะทำการ sort จาก salary ก่อนแล้วไป sort age ให้ค่ะ